เอามาแลกกันต่อที่ทำงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตกันบ้างครับรวมกับราชภัฏภูเก็ตนะครับเครือข่ายนะครับนะ ลงนามบันทึกข้อตกลงหรือ MOU ครับเคลื่อนการจัดการศึกษาของจังหวัดภูเก็ตครับ โดยที่คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตนำโดยดร.วิภาสายรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตนะครับรวมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตและเครือข่ายการศึกษาทางเลือกจังหวัดภูเก็ตร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเรื่องการขับเคลื่อนการจัดการการศึกษาทางเลือกจังหวัดภูเก็ตโดยมีนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นสักขีพยานในการลงนามในครั้งนี้นะครับ
ค่ะนอกจากนี้ก็มีการจัดนิทรรศการแสดงผลงานค่ะผลการเรียนรู้แล้วก็กิจกรรมทางการศึกษาทางเลือกของจังหวัดภูเก็ตหรือว่า Open House ครั้งที่ 9 ค่ะ โดยมีผู้เข้าร่วมงานค่ะประกอบไปด้วยผู้จัดการศึกษาโดยครอบครัวศูนย์การเรียนรู้ผู้เรียนจำนวน 46 ครอบครัวรวมว่า200 คนค่ะ เพื่อเป็นการแสดงผลงานของผู้เรียนในระบบการศึกษาทางเลือกจังหวัดภูเก็ตแล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การจัดการศึกษาโดยครอบครัว และเป็นการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยคณะกรรมการประเมิน เพื่อเป็นการสร้างสัมพันธ์ระหว่างผู้จัดการศึกษาศูนย์การเรียนรู้แล้วก็ผู้เรียนอย่างเหมาะสมแล้วก็ทั่วถึงในการพัฒนาการศึกษา เปิดโอกาสให้ชุมชนแล้วก็สังคมได้มีความรู้และเข้าใจในการดำเนินการการจัดศึกษาโดยครอบครัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็เพื่อเป็นการเผยแพร่การจัดการศึกษาทางเลือกในรูปแบบต่างๆค่ะ
ครับทางนี้ก็เพื่อส่งเสริมสร้างนะครับคุณภาพการศึกษาให้กับผู้เรียนในเครือข่ายนะครับทางเลือกจังหวัดภูเก็ตนั่นเองขณะที่ผู้ปกครองก็มองว่าการจัดกิจกรรมทางการศึกษาจังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นโครงการที่ดีเป็นการส่งเสริมโอกาสสร้างคุณภาพการศึกษาให้กับลูกๆนะครับนำผู้งานมาแสดงและได้พบปะพูดคุยระหว่างกันนะครับนะเราไปฟังเสียงกันเลยครับ
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของการที่จะให้ทางคุณครูทางเครือข่ายทางน้องๆเด็กนักเรียนได้มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับอย่างที่บอกว่าเราเป็นศูนย์กลางการศึกษาแล้วเนี่ยเรายังได้รับการประกาศเป็นพื้นที่นวัตกรรมเรื่องการศึกษานะครับซึ่งเรื่องนี้ก็จะทำในเรื่องของการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของการศึกษาหลายๆรูปแบบเนี่ยให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
วันนี้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่เป็น Open House ของ Home School ของโรงเรียนในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตที่ได้จัดเวทีให้กับลูกๆนักเรียนได้แสดงผลงานและที่สำคัญก็คือได้แสดงถึงศักยภาพที่มีในตัวที่มีความแตกต่างระหว่างบุคคลซึ่งทุกครอบครัวนะคะขอบคุณทางเครือข่ายครอบครัวที่ได้ให้โอกาสกับ นักเรียนหรือว่าลูกๆทุกคนทุกพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ต เป็นการจัดการศึกษาอีกรูปแบบหนึ่งที่ตอบสนองความต้องการของแต่ละบุคคลได้อย่างดียอดเยี่ยมและก็พัฒนาดึงศักยภาพออกมาในทุกๆมิติสอดคล้องกับการพัฒนาในหลากหลายรูปแบบของจังหวัดภูเก็ตนะคะ
เด็กๆของเราไม่ว่าจะเป็นลูกของใครก็เป็นพลเมืองของประเทศไทย ถ้าทุกภาคส่วนได้มีการช่วยเหลือกัน เราก็ทำให้ประเทศของเรานี่แหละค่ะ จะได้มีเด็กที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้น แล้วก็เป็นกำลังสำคัญให้กับประเทศ
ค
คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตอะค่ะเราเป็นพื้นที่ในเรื่องของการจัดการศึกษาอยู่แล้ว ดังนั้นในเรื่องของการสนับสนุนในการสร้างแพลตฟอร์มให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม หรือการจัดการพัฒนาให้กับตัวนักเรียนนะคะ
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือพอเขามีอิสระในการเรียนรู้เนี่ยมันทำให้ กระบวนการในการหาความรู้เข้าใส่ตัวเองเนี่ยมันเปิดกว้างแล้วมันเยอะขึ้น และด้วยประกอบกับสมัยนี้สื่อก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วนะครับ พอได้รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐด้วย แล้วเราก็มาทำระบบการเรียนรู้ในบ้านปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าการเรียนรู้เขาก้าวกระโดดครับ แล้วก็ จริงๆทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะเห็นได้จากชิ้นงานหรือจากผลงานที่เขาทำออกมาเป็นข้อดีเลย ที่ผมคิดว่าเราไม่รู้สึกว่าเราตัดสินใจผิดเลยที่ พาลูกมาอยู่ในระบบของการศึกษาโดยครอบครัวก็โฮมสคูลครับ
ที่หนูวาดก็จะมีรูปวาดหลายแบบค่ะก็จะมีสีอะคริลิกรูปการ์ตูนแล้วก็จะมีพวกรูปสีน้ำพวกรูปธรรมชาติค่ะ ตั้งแต่4 ขวบค่ะเคยแข่งสเตตเลอร์ค่ะอย่างเดียว แต่ก็ไม่ได้ชนะ <laughs> ก็คือจะฝึกฝนให้ เก่งขึ้นด้วยการฝึกฝน ซ้ำๆอะค่ะรูปเดิมๆเราอาจจะเปลี่ยน การเปลี่ยนรูปนิดๆหน่อยๆค่ะ แล้วเราก็จะฝึกวาดสิ่งที่มันคล้ายๆกันแล้วก็เราก็ค่อยๆปรับไปเป็นสิ่งอื่นนะคะ
ในส่วนของการศึกษานะคะการศึกษาทางเลือกนั่นเอง
อืม
bye bye กันลูก bye bye
นะครับเราต้องให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชนนะครับในปัจจุบันนี้น้องยิ่งออม
<laughs> อ่า ใช่ค่ะ